สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม คลิปนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาดูต้นแก้วดวงใจ ซึ่งเป็นต้นไม้หรือเป็นไม้ดอกที่ มีกลิ่นหอมมากนะครับ หอมมากจริงๆ นี่นะครับคุณผู้ชมดอกของ แก้วดวงใจนะครับต้นแก้วดวงใจ ออกดอกมาแล้วกลิ่นหอมชื่นใจ แล้วก็หอมแบบสดชื่นมากนะครับ ผมเองก็ ซื้อมาปลูกอยู่ตรงที่นั่งหน้าบ้านนะอย่างที่คุณผู้ชมเห็น พอมานั่งช่วงเช้าๆหรือตอนเย็นๆนะครับ กลิ่นก็จะหอมสดชื่นมีความสุขนะครับที่ได้นั่งนะแล้วก็มีกลิ่นหอมของ ดอกไม้อย่างต้นแก้วดวงใจนี้ให้สูดดม มีความสุขมากนะครับ นี่นะครับผมเองเอามาปลูกอยู่ตรงที่นั่งข้างๆเลยนะครับ แล้วก็ต้นแก้วดวงใจนี้ก็จะมีดอกออกมาตลอด ไม่ขาดนะครับ ดอกเก่าร่วงไปดอกใหม่ก็จะโผล่ขึ้นมา สลับกันแบบนี้เรื่อยๆนะ ซึ่งหลายๆท่านเองนะครับที่ชอบปลูกต้นไม้ก็ จะมีความสุขนะครับที่ได้ นะสูดดมกลิ่นของดอกไม้ ที่มัน ลอยมาตามลมหรือเวลาเราเข้าสวน หรือนั่งอยู่หน้าบ้าน แล้วได้กลิ่นหอมนะไม่ว่าจะเป็น ดอกไม้ชนิดอื่นๆหรือดอกไม้ นะต้นแก้ว ดวงใจนะครับก็จะรู้สึกมีความสุข จะรู้สึกดีนะครับที่ได้กลิ่น หอมของดอกไม้ การปลูกต้นแก้วดวงใจเนี่ย ปลูกไม่ยากนะครับผมเองก็ซื้อ นะตลาด ต้นไม้มา แล้วก็จะได้มาเป็นกระถางสีดำๆนะครับ เป็นกระถางพลาสติกนะครับ ผมก็จะเอาออกมาจากกระถางพลาสติก แล้วก็จะเอามาเปลี่ยนกระถางนี้นะครับคุณผู้ชม ผมซื้อกระถางปูนนะเขาทาสีดำมา แล้วก็ เปลี่ยนกระถางมาลงนะเป็นกระถางปูนนี้นะครับ กะว่าให้มันอยู่ตรงนี้ นะเวลามี ลมมาเวลามันออกดอก อยู่ใกล้ที่เรานั่ง นะจะได้กลิ่นหอมของแก้วดวงใจ ซึ่งก็จะเป็นช่วงเวลาที่ผมนะได้นั่งพักผ่อน ได้นั่งนะอ่านธรรมะได้นั่งฟังธรรมะอยู่ที่หน้าบ้านก็จะมีความสุข พร้อมกับได้กลิ่นของดอกไม้ นะไปด้วยนะ ซึ่งการดูแลรักษาหรือการปลูก ต้นแก้วดวงใจนี้นะครับ ก็ปลูกไม่ยาก หลังจากลงกระถางไปแล้วผมเองก็รดน้ำ นะ วันเว้นวันหรือบางวันก็ติดกันก็มีนะครับ ก็ดูลักษณะว่ามันมีฝนตกไหมถ้าไม่มีฝนตก ก็อาจจะรดทุกวันหรือวันเว้นวันก็ได้ถ้าเราไม่สะดวกหรือไม่ว่าง แล้วก็มีใส่ปุ๋ยบ้างเดือนละครั้งนะครับปุ๋ยที่ผมใส่ซะส่วนมากนะฮะที่บ้านก็จะบำรุงราก บำรุงดอกบำรุงใบพร้อมๆกันนะครับ ก็คุณผู้ชมสามารถไปหา ซื้อได้ทั่วไปสูตรปุ๋ยนะฮะบำรุงรากบำรุงใบบำรุงดอกพร้อมๆกันนะครับ ก็ใส่ก็กะพอประมาณไม่ต้องเยอะ ดินก็ผมไปซื้อนะตามร้านต้นไม้ทั่วๆไปมา ใช้ ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเพราะว่าแก้วดวงใจนี้ปลูกง่าย เป็นต้นไม้ที่ให้ดอกหอม และก็เลี้ยงดูง่าย เนี่ยต้นนี้จะออกดอกเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ หอมนะครับ ดอกหอมจริงๆนะแล้วเวลาลมพัดมากลิ่นของดอกแก้วดวงใจเนี้ย นะจะมาแตะจมูกเรา ทำให้รู้สึกสดชื่นต้นไม้ที่เราปลูกไว้ อยู่หน้าบ้านหรือข้างๆบ้านเวลามันออกดอกขึ้นมานะเวลาลมพัด ผมเองชอบเปิดหน้าต่างไว้ เวลา ลมมันพัดมามันก็จะพัดดอกไม้ที่ผมปลูกรอบๆบ้านเข้าไปในบ้าน ก็จะทำให้ในบ้านนะฮะมีกลิ่นหอมอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเช้ามาผมเองก็จะมาเปิดหน้าต่างไว้ ดอกไม้ที่อยู่รอบๆบ้าน มันก็จะลอยเข้าไปในบ้านก็เหมือนฉีดน้ำหอมทั้งวันนะครับ แล้วผมก็จะปลูก ไม้ดอกเนี้ยจะอยู่ ริมหน้าต่าง ใกล้ๆกับหน้าต่างเวลาเปิดหน้าต่างไว้กลิ่นดอกไม้เวลาลมพัดมันจะได้เข้าไปในบ้านได้ ส่วนต้น แก้วดวงใจเนี่ยผมปลูกไว้อยู่หน้าประตูบ้านเลยนะครับ เวลาเดินเข้ามา ก็จะได้กลิ่นหอม ของแก้วดวงใจก่อนเลย แล้วก็หน้า บ้านก็จะมีมานั่งอยู่นะตอนเช้ามานั่งกินกาแฟ ก็จะได้กลิ่นหอม ของดอกแก้ว สดชื่นนะครับ ต้นแก้วนี้ก็เป็นไม้มงคลด้วยนะครับ นะ ซึ่งในความเชื่อก็เป็นเรื่องของเงินทองแก้วแหวนเงินทอง นะปลูกไว้ก็จะเสริมในเรื่องของโชคลาภนะในเรื่องของบารมี ในเรื่องของการได้เงินได้ทองหน้าที่การงาน ยิ่งถ้าปลูกแล้วมันออกดอกดีก็จะ ยิ่งจะทำให้นะคนที่อยู่ในบ้านหรือคนที่ปลูกหรือเจ้าของบ้านนั้นๆนะ ก็จะมีโชคลาภในเรื่องของแก้วแหวนเงินทองนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นความเชื่อนะแต่โชคดีของ ต้นแก้วนี้นะครับมันเป็นเรื่องของความร่มรื่น หรือความสวยงาม นะช่วยเพิ่มสีเขียวให้กับบ้าน และก็ยังได้ดอกหอมนะ ความสดชื่นจากดอกอย่างนี้นะครับนะส่วนเรื่องโชคลาภนั้น นะก็เป็นความเชื่อ นะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราปลูก ต้นไม้ปลูกไม้มงคลแล้วนะครับเราเองก็ต้องตั้งใจทำมาหากินนะสร้างเหตุปัจจัยที่ถูกต้อง นะแน่นอนความสำเร็จก็ย่อมมีแก้วแหวนเงินทองก็ย่อมเกิด แต่ถ้าเราปลูกต้นไม้มงคลแล้วเราขยันด้วยก็ยิ่งเป็นเรื่องที่ดีอย่างมาก สร้างเหตุปัจจัยให้ถูก นี่นะครับผมนั่งอยู่ตรงนี้ ลมพัดมากลิ่นของดอกแก้วนะครับ ลอยมาแตะจมูกเลยหอมมากหอมสดชื่น คุณผู้ชมนะครับก็ลองซื้อมาปลูกดูนะครับปลูกง่ายต้นแก้วแล้วก็อยู่นานด้วยนะฮะดอกก็อยู่หลายวันอยู่นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องภูริฟิล์ม ก็ขอให้มีความสุขความเจริญ รุ่งเรืองร่ำรวยทุกท่านครับ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ